เพียง ไม่ต้องอะไรมากโชว์คนดูไปก่อนหนึ่งทีไป เอาแล้วนะ เอาแล้วนะไป โอ้โห ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับเนี่ยได้มาเลยนะครับอย่างแรกนะครับเป็นหินนะครับสีเหลืองเรืองรองเหมือนกล้องคิ รอบที่สองต่อไปเลย มาแบบนี้โอ้โห โอ้โห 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 โอ้ยกูสะใจจริงๆ แจ๋วแจ๋วแจ๋วอย่างนี้แจ๋วอย่างนี้แจ๋วแจ๋วเลยนะครับก็ดวงกำลังมานะครับดวงกำลังมานะครับผมนะจัดต่อเลยนะครับเอาอีกอย่าเพิ่งออกเข้าไปเลยครับใส่เลยครับไป ดวงกำลังขึ้นดวงกำลังขึ้นแจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ยเจ้ามือประแดกช็อตนี้ นี่ดวงกำลังขึ้นว่า เอาจังหวะนี้นะครับผมนะสงสัยจะผิดสูตรนะครับผมนะผิดเคล็ดลับผิดเคล็ดลับผิดเคล็ดลับปึ้งมาแบบนี้แจ๋วเลย โอ้โห เลยไปสักไกลเลยนะครับผมนะจังหวะนี้อีกหนึ่งทีไป โป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้โห โอ้ โอ้บัตรสร้างห้องว่ะเฮ้ย ดวงกำลังขึ้นดวงกำลังขึ้นได้บัตรสร้างห้องดวงกำลังขึ้นไปต่อเลย ยับเลยโอ้โห ยับเลยยับเลยไปเลยเองไปเลยไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ เสื้อตัวนี้ตึงนะน่าจะเปิดได้เลยนะครับผมนะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับผมนะ เพียง โอ้โห โอ้โหโอ้โหเสื้อตัวนี้มันตึงดีนะครับคนดูฮะดวงกำลังขึ้นต่อเลยนะครับ ปึ๊บโอ้โห โอ้ยดวงดีจริงๆเลยนะครับดวงกำลังมาอย่าเพิ่งหยุดนะครับถ้าดวงกำลังมาอย่าเพิ่งหยุดใส่มันเข้าไปอีกใส่มันเข้าไปอีก ใส่มันเข้าไปอีกช็อตนี้ใส่มันเข้าไปอีกแล้วโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โห โอ้โหดวงกูมาจัดเลยว่ะเฮ้ยคนดูให้ดูโอ้โห อะไรจะไปดี โอ้โหดวงเข้ามาจัดอะดวงมาจัดอะ โอ้โห ดวงเข้ามาจัดเลยนะครับผมนะ โอ้โห ดวงกำลังขึ้นดวงกำลังขึ้นดวงกำลังขึ้นพี่บอกแค่เนี้ยดวงกำลังมา ต่อเลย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 บับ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  อัพ โอ้ยไม่มาเหรอ เอาสงสัยดวงหมดนะครับผมนะไปเปลี่ยนชุดก่อนกดหกสิบแล้วก็ ใช่หรือเปล่านะครับอาทีหนึ่งฮะเอาแล้วนะ ไปนะครับผมนะ เฮ้ยไอ้ โอ้ยเฮ้ยไอ้ตาดวงเข้าทำไมวะเนี่ยโอ้โหตาดวงเข้าจังหวะดีจัดเลยฮะ โอ้โหดวงตาดวงขัดลาบออกแล้วนะครับโดนไล่นะครับโดนไล่ออกนะฮะ ใช่ เอาละครับผมนะเหลืออันเดียวนะครับผมนะ หิน คำตอบมันคือหิน และเขาก็ได้สิ่งนั้นไปเดี๋ยวนี้ เพี้ย เห็นเหลืองๆนึกว่าหินนะครับปะโถเอ้ยอาหารสัตว์ยังไม่ได้ครับดวงกำลังมาอย่าเพิ่งกดออกต้องต่อเนื่องเลยนะครับ โอมเพียงขอเถอะอีกหนึ่งทีอึ๊บ อ้อ อ้อ หิน หิน ดวงกำลังขึ้นดวงกำลังขึ้นดวงกำลังขึ้น หิน ตื้อดื้อดื้อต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 ื้อหินมาแล้วนะครับผมนะ เย้เค โอ้โหตอนแรกอะน่าจะมานานแล้วครับผมนะประโดนเบรกไว้ก่อนนะครับหินมาแล้วนะครับผมว้าว เรียบร้อยนะครับผมนะชุดแดงแตกระเบิดระเบ้อ เป่าขมอมฮะ ยินดีต้อนรับสู่ทัพคอสอบ โย่ หล่อเหมือนกันนะเนี่ย หล่อเหมือนกันนะเนี่ยชุดเนี่ยเรียบร้อยนะครับเซตไซเบอร์เลสนะครับเป็นเซตไซเบอร์เลสนะครับเป็นเอ่อเป็นเซตที่เข้ามาใหม่นะครับของ Free Fire นะครับเป็นเซตเซตนี้ผมรอมานานแล้ว เซตนี้ผมรอมานานแล้วจริงๆอะผมบอกเลยว่าผมผมรอมานานแล้วรอตั้งแต่ เอ่อ หมวกเก่าอะหมวกลูกนี้เป็นลูกเก่าอะ